โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง ตั้งอยู่เลขที่ 333 หมู่ 11 ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันบริหารงานโดยนายบุญเลิศ ฉิมใจงาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 รวมทั้งสิ้น 229 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยแยกเป็นผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครูทั้งหมด 14 คน นักการภารโรง 1 คน ครูธุรการ 1 คน โรงเรียนมีเขตบริการทั้งหมด 3 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ 11 หมู่ที่ 12 และหมู่ที่ 21 วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง ทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนา ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา เต็มศักยภาพ สู่ความเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาในวิชาชีพ และการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา เตรียมพร้อมสู่ศตวรรษที่ 21 ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พันธกิจของโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง จัดการศึกษาตั้งแต่เด็กประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อย่างทั่วถึง มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมความเป็นไทย และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โดยใช้เทคโนโลยีในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมทักษะดนตรี กีฬา และ ICT ฝึกทักษะการอ่าน เขียน สื่อสาร คิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ สร้างจิตสำนึกผู้เรียนตระหนัก มีส่วนร่วม อนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อม โรงเรียนชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและพัฒนาอาชีพ พัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการเรียนการสอน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีระเบียบ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ดนตรีดี กีฬาเด่น เน้น ICT โรงเรียนบ้านหนองบัวทองเข้าร่วมโครงการดังต่อไปนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนในโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย 2. การจัดการเรียนการสอนสเต็มศึกษา 3. เข้าร่วมโครงการกระจายโอกาสเรียนรู้ทางดาราศาสตร์ 77 จังหวัดเปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์ เปิดโอกาสการเรียนรู้ทั่วหล้า โรงเรียนบ้านหนองบัวทองได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในมิติต่างๆ ดังนี้ ด้านงานวิชาการ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการวัดผลและประมวลผลอย่างเป็นระบบ และมีการนิเทศติดตามในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งดำเนินการติดตามนักเรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านบุคลากรทางการศึกษา ได้ส่งเสริมพัฒนาเทคนิคและวิธีการในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการอบรม และส่งเสริมครูให้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก ได้จัดการดูแลบริเวณต่างๆ พร้อมใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน รวมไปถึงการส่งเสริมห้องพิเศษให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีไทย ห้องวิทยาศาสตร์ และห้องสมุด ผลงานที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ Fun Kids with Science Caravan โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช โรงเรียนได้เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมดาราศาสตร์ระดับโรงเรียน โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ครูได้รับรางวัลระดับมัธยมศึกษานวัตกรรมสเต็มจิตอาสาที่เป็นเลิศ ครูได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมฝึกอบรมลูกเสือช่อสะอาด การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแฮนด์และออนไลน์สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม และในการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนมีความพร้อม ผ่านการประเมิน มาตรฐานความปลอดภัยป้องกันโควิด-19 รองรับสุขภาพดีวิถีใหม่ ไทยสต็อปโควิด-19 และนักเรียนได้รับวัคซีนร้อยละ 93.63 ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนร้อยละ 94.12 ถึงแม้สถานการณ์โควิด-19 จะเป็นเช่นไร ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง ยังคงพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการศึกษาให้เต็มที่และเต็มศักยภาพ พัฒนาการเรียนการสอนเพื่อช่วยส่งผลอันดีให้เป็นที่ประจักษ์และให้เกิดผลอันดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป สมกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า พัฒนา สามัคคี เรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม ขอบคุณครับ